สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับคลิปนี้มาพร้อมสายฝนนะอยู่ดีๆฝนตกเฉยเลยงงมากนะครับฝนตก อ่ะมาเรื่องของเรานะครับผมเห็นหลอดแดงๆอยู่นี่ครับไม่ใช่ยาดมนะครับผมจะเป็นหัวเทียนนะครับผมครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่สมาชิกหลายท่านอยากให้ทำให้ดูนะครับก็คือการเปลี่ยนหัวเทียนนะซึ่งผมก็ที่จริงเปลี่ยนหัวเทียนไม่ยากนะครับผมแต่สิ่งที่ยากครับก็คือการเลือกซื้อหัวเทียนนะครับผมนะผมก็ลองหาข้อมูลนะครับลองหาข้อมูลดูแล้วก็แหมมันมีข้อมูลหลากหลายนะครับผมบางท่านจะแนะนำให้ใช้เบอร์นั้นเบอร์นี้ซื้อจากที่นั่นที่นี่นะครับผมแต่เท่าที่ดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับหัวเทียนปลอมเยอะมากนะครับผมในเว็บที่ขายกันในเว็บนะครับผมแล้วก็ประกอบกับผมก็ใช้รถใช้งานแบบเดิมๆนะครับผมไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรก็ใช้งานเดิมๆก็ตัดสินใจว่าใช้หัวเทียนเดิมนะครับสเปคศูนย์นะครับผมสเปคเหมือนศูนย์ที่ติดมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ซื้อของแท้จากศูนย์นะครับมั่นใจได้นะครับใช้ยาวๆนะครับเพราะเดี๋ยวนี้หัวเทียนที่ขายตาม Lazada Shopee นะครับร้านที่ขายของแท้ก็มีนะครับแต่ร้านที่ขายของปลอมแม่งเยอะกว่าครับผม <laughs> บางท่านซื้อมานะครับหัวเทียนซื้อจากในเว็บอะใช้ได้แป๊บเดียวนะครับเขี้ยวมันกุดหมดนะครับอันนี้ยังโชคดีบางท่านหัวเทียนระเบิดก็มีนะครับผมมีให้เห็นกันแล้วดังนั้นก็นะครับซื้อความสบายใจนะครับของศูนย์เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะอันนี้จะเป็นยี่ศูนย์ Honda นะครับมันเป็นยี่ห้อ เอ็น จี เค ครับ เอ็น จี เค เขาทำส่งศูนย์ Honda นะครับมันก็จะมีทั้ง เอ็น จี เค แล้วก็ Denso อีกตัวหนึ่งนะครับผมเอ๊ะโอเคนี่ครับผมหัวขาวจั๊วนะครับผมนี่ดูเขี้ยวนะครับเป็นแบบเข็มนะครับเราก็จะมีเม็ดแพลตินัมนะครับผมอยู่ตรงขั้วด้านในด้วยนะครับผมต้องสังเกตให้ดีนะครับนี่ของแท้ศูนย์มั่นใจได้นะครับผมเบอร์นะครับผมสำหรับ Civic FD สองจุดศูนย์ นะเบอร์อ่า ไอ แซด เอฟ อาร์ หก เค หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับเบอร์เหมือนกันนะครับ ไอ แซด เอฟ อาร์ หก เค หนึ่ง หนึ่ง แต่จะต่อท้ายด้วยตัว S นะครับผม S สิงคโปร์นะอืมอ่าใช้ต่างกันนะครับสองเบอร์ตัวนี้นะ จริงเขามีหัวปิดมาให้แบบนี้นะครับ แบบนี้แพ็กเกจมันมาแบบนี้นะครับ นะ ก็ เอ็น จี เค นะครับทำส่งให้ Honda นะครับ ใส่ในกล่องแดงนะครับ แต่ถ้าเขาทำขายเองก็จะเป็นแพ็กเกจอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ ก็นี่แหละ นอนคิดอยู่นานนะครับ สุดท้ายก็มาจบที่ของแท้ศูนย์นะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันบ้างนะครับผมอ่า พูดถึงเรื่องราคาแล้ว นะครับ นี่นะครับเบอร์ part number มันนะครับผม ศูนย์แปดอ่ะเดี๋ยวผมลงไว้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ละกันนะครับผมนะครับหัวเทียนนะครับผม สี่หัว หัวละ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ รวมเป็นเงิน สองพันสามร้อย นะ ตัวอ่าคิดเป็นเลขกลมๆนะครับก็หัวละหกร้อยนะครับหกสี่ยี่สิบสี่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับผมนะรวมแบบรวมแวตแล้วนะครับจะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะ เออ สบายกระเป๋ากันไป ที่ผมเบิกน้ำมันเกียร์มาด้วยครับเดี๋ยวจะทำเปลี่ยนถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นั่นแหละ <laughs> หัวเทียนแท้ศูนย์ก็จะแพงหน่อยนะครับรุ่นนี้ก็ตั้งแต่อ่า Civic FD นะครับผมหัวเทียนจะแพงนะครับ ตัวก่อนนั้นเนี้ยตัว Civic อี เอส นะครับผมหัวเทียนยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับจะถูกกว่านี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ อันนี้หัวเทียนของ Civic อี เอส นะครับผม จะเป็นเนี่ยเป็นเบอร์นี้นะครับเป็น part number อ่าเหมือนกันนะครับแต่ลงท้ายตรงนี้จะเป็นตัว P นะครับผม อันนี้จะเป็นตัว W เห็นไหมครับแต่เบอร์หัวเทียนนะเหมือนกันนะครับ แซด เอฟ อาร์ หก เค สิบเอ็ด นะครับผมอันนี้เป็นของ Civic อี เอส สองจุดศูนย์ นะ เนี่ยครับ หัวมันจะเป็นแบบหัวธรรมดานะครับผมเนี่ย ไม่ใช่หัวเข็มนะครับผมอืม โอเค นะสำหรับรายละเอียดเรื่องหัวเทียนนะครับผมวิธีการเลือกซื้อหรือยังไงเนี่ยก็ถ้าใครชอบแบบไหนนะครับลองเลือกซื้อแบบนั้นได้เลยตามสบายนะครับผมไม่ดราม่ากันนะแต่ผม เน้นของศูนย์ละกันเฉพาะตัวนี้นะครับผม <laughs> อืมเป็นอะไรไม่กี่อย่างนะครับที่เน้นเบิกศูนย์นะ โอเคเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาที่หลังนะครับใช้ได้แป๊บเดียวหรือว่ามัน มันอยู่ในเครื่องนะครับผมนะถอดยากแล้วก็ใช้ของศูนย์ไปเลยดีกว่ามั่นใจโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผม ครับมาลุยกันเลยนะครับเนื่องจากห้องเครื่อง Civic FD นะครับมันค่อนข้างเล็กนะครับผมแล้วเครื่องตระกูล K นะครับเครื่องบล็อก K เนี่ย เนี่ยหัวเทียนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่สามารถถอดออกได้เลยเราต้องถอดพวกชุดแผงจิ้งหรีดออกก่อนนะครับนะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับหัวเทียนมันจะอยู่เฉียงๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับจะถอดง่ายกว่ามากอันนี้เดี๋ยวเรามาถอดแผงจิ้งหรีดออกก่อนครับจะมีคลิปนะครับอยู่สามตัวหนึ่งนะครับสอง สามตัวนี้นะครับผมเอาคลิปถอดออกหมดละนะพอถอดคลิปออกก็ยกนะครับผมเนี่ย งัดแผงจิ้งหรีดขึ้นมาตรงๆได้เลยนะครับผมเอาเฉพาะชิ้นกลางออกนะครับซ้ายขวาไม่ต้องเอาออกนะยก แผงยกใบปัดน้ำฝนขึ้นก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยๆดึงออกได้เลยนะ จริงแผงจิ้งหรีดเนี่ยผมกำลังหาซื้อของใหม่อยู่นะครับผม กำลังศึกษาอยู่เพราะว่าของเดิมมันซีดนะครับมันซีดแล้วเน่าละนะ ซีดแล้วผมไป ดี ไอ วาย โดยการเอา ลมความร้อนเป่านะครับทีนี้มันแม่งโก่งเลยนะครับผม กลายเป็นไม่เข้ารูปไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้อนาคตเดี๋ยวผมมารีวิวแบบละเอียดอ่ะทีนี้เดี๋ยวถอดสายนะครับผม สายน้ำอ่าน้ำฉีดกระจกนะครับผมตรงนี้อ่ะโอเค ถอดออกแล้วนะครับนี่จะมีกิ๊บ กิ๊บล็อกนะครับผมของแผงจิ้งหรีดนะครับผม นี่หายไปตัวนึงหักไปตัวนึงนะครับผมตัวนี้กิ๊บตัวนี้นี่เบิกศูนย์นี่ห้าสิบกว่าบาทนะครับแพงนะครับตัวนี้นะ โอเค โอเค ถอดแผงจิ้งหรีดแล้ว นะต่อไปนะครับ เราต้องถอดแผงตัวนี้ด้วยนะครับผม แผงตัวนี้ก็เป็นแผงเหล็กนะครับยึด แผงจิ้งหรีดอีกทีหนึ่งโอ้ยตัวนี้นะครับก็จะมีน็อตอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่า นี่ห้า นะครับผมห้าตัวนั้น หกนี่ อ่ะเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวนะครับตัวเนี้ยเหล็กตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะ โอเค ก็ยกออกได้เลยทีนี้ เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะเจอ นะครับ นี่ด้านบน ของตัวเครื่องนะครับแบบชัดเจนละนะครับผมสามารถ เอาน็อตออกได้ละ โอเคตรงนี้จะเป็นอ่าน็อตนะครับผม เบอร์สิบนะครับผมใช้บล็อกตัวเล็กเนี่ย เป็นน็อตอ่าฝาครอบวาล์วนะครับตรงนี้ นะเอาเอาเฉพาะตรงที่มันดำๆนะครับครอบดำๆตรงนี้นะเป็นตรงนี้เป็นรางหัวเทียนนะครับกับรางคอยเอาออกได้เลยนะครับผม นะครับ เป็นน็อตแบบหมวกแบบนี้นะ โอเค ตรงนี้เป็น โอเค นี่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็สามารถยกเจ้าตัว ครอบสีดำนี้ออกได้ละนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็จะเจอ นะครับคอยหัวเทียนนะครับผม ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถอดคอยนะครับผมเราจะถอดสายไฟคอย คอยหัวเทียนนะครับ เรียกชื่อให้ถูกนะครับมันคอยนะครับอย่าออกเสียงผิดนะครับผมก็ถอดปลั๊กคอยนะครับก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับผมก็บีบนะครับบีบแล้วก็ดึงออกนะครับผมนะ นี่ นะครับผม สำหรับรถที่เก่าๆหน่อยนะครับ ปลั๊กนะครับปลั๊กคอยนะครับตัวที่บีบนะครับมันก็จะแตกออกหมดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม นะไม่เป็นไรเสียบไว้เฉยๆมันก็ไม่หลุดนะครับผม ปลั๊กมันโดนความร้อนในห้องเครื่องนะครับพลาสติกเจอความร้อนมันก็กรอบแตกเป็นเรื่องปกตินะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ โอเคเรียบร้อยละหลุดมา โอเค นี่ก็อ่ะ เอาสายนะครับเอาไปไว้ด้านหลังหน่อยโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะถอดคอยออกนะครับผม นะ โอเค ก็บล็อกเหลี่ยมนะครับนี่ เบอร์สิบนะครับเหมือนเดิม เออ จำด้วยนะครับตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับจะอยู่ระหว่างสูบที่สองกับสูบที่สี่นะครับผมไม่เหมือนกันนะ โอเค น็อตคอยออกหมดแล้วนะครับต่อไปก็เอาคอยออกได้เลยนะครับดึงออกมาได้เลย นี่ อ่า นี่ครับเรียบร้อย นี่ สี่สามครับ สองครับ หนึ่งเรียบร้อยครับผมโอเค ครับต่อไปเราก็จะถอดหัวเทียนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ เป็นบล็อกถอดหัวเทียนนะครับ บล็อกยาวเนี่ยเบอร์สิบหกนะครับผมเบอร์สิบหกนะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม เนี่ย นะ แล้วก็บิดซ้ายนะครับผม อืมโอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็หมุนออกได้เลยนะครับ โอเค พอมันหลุดแล้วนะครับผม เนื่องจากมันอยู่ลึกนะ เราไม่สามารถล้วงได้ มันลึกมากเลยครับ นิ้วเรามันยาวไม่พอนะครับ ก็ให้ใช้คอยนี่แหละครับผมนะ ใช้คอยนะครับ จิ้มลงไปนะครับผม นี่ อ่า นี่ครับ เราค่อยๆดึงขึ้นนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ จิ้มลงไป ค่อยๆดึงขึ้นนะครับผม โอ้ย เอาใหม่ อ่า ปลายคอยจิ้มไป ค่อยๆดึงขึ้น โอ้ย อ้าว หลุดแล้วครับ นี่ หัวเทียนมันก็จะหลุดออกมานะครับผม นี่ เรียบร้อยนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ กับทุกสูบนะ ค่อยๆทำ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผม
เรียบร้อยครับ ตอนนี้หัวเทียนออกมาหมดแล้วนะครับ สี่หัวนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราหาผ้ามาคลุมไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้กันนะ กันอะไรเข้าไปในรูนะครับ เดี๋ยวมันเข้าถึงห้องเครื่องเลยนะครับผม โอเค ครับ ตอนนี้เราถอดหัวเทียนออกมาสี่หัวแล้วนะครับผม ก็เวลาถอดออกมานะครับ ผมอยากให้เรียงหัวเทียนไว้แบบนี้นะครับ สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่นะครับ เพื่อเราจะได้เช็คความผิดปกติของหัวเทียนนะครับ ถ้าหัวเทียนไหนผิดปกติ เราจะได้รู้นะครับว่ารถเรานะครับ สูบไหนนะ มันผิดปกติ ทำงานผิดปกตินะครับผม อ่า อันนี้หัวเทียนใหม่นะ ดูเขี้ยวมันครับผม นี่ดูเขี้ยวมันนะครับ อืม ทีนี้มาดูหัวเทียน นี่ครับ ตัวนี้นะครับ หัวเทียนแท้เหมือนกันนะ ใช้งานมาประมาณแสนสองแสนสามนะครับ ก็เกินมานะครับผม จะสังเกตว่าเนี่ยเขี้ยวยังอยู่ดีนะครับ เขี้ยวยังไม่สึกมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ย นี่คือข้อดีของหัวเทียนแท้นะครับผม นะครับ ดูเขี้ยวมันนะครับผม นะ ยังไม่ได้สึกมากนะ ทีนี้มาดูด้านหน้านะครับผม ดูด้านหน้าตรงเนี้ยจะเห็นตัวเขี้ยวด้านบนเนี่ยครับผม มันจะสึกนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับของใหม่นะครับ ตัวนี้จะหนานะครับ แต่ตัวนี้จะเริ่มบางแล้วนะครับ เห็นไหมครับผม บางแล้วก็เอียงๆด้วยนะครับผมนะ เนี่ยครับผม ดู อ่ะ นี่แหละครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็นี่ครับ มันจะมีอ่าคราบเหลืองๆออกมานะครับบริเวณตรงนี้ละนะครับ ตรงนี้มันบอกถึงไฟนะครับผม ไฟมันเริ่มปลิ้น มันเริ่มรั่วออกแล้วนะครับ มันแลบออกนะครับผม ทำให้เกิดเป็นสีแบบนี้นะครับผม นะ ส่วนสีหัวเทียนนะยังโอเคนะครับ เพราะผม เพิ่งถอดออกมานะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดออกมาขัดนะครับ เมื่อประมาณสัก เดือนก่อนนะครับ สีก็เลยยังโอเคอยู่ สีการเผาไหม้ ดูสีการเผาไหม้มันด้วยนะครับ ถ้ามีคราบน้ำมัน มีเขม่า มีเยอะอะไร มันมี ววิธีดูอยู่นะครับผม เราจะได้แก้ไข แล้วผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับผม วิธีการดูคราบเขม่าหัวเทียน อ่ะ โอเค นี่ ดังนั้นก็นี่ครับ มันลากได้ครับ ลากได้เกินแสนนะครับผม ที่จริงเครื่องยังไม่มีอาการกระตุก อาการอะไรเลยนะครับผมนะ แต่ประสิทธิภาพการทำงานมันก็จะลดลงนะ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนมันดีกว่านะครับผม นี่ โอเค เนี่ย สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่ จะสังเกตว่าเขี้ยวนะครับ ยังอยู่ดีเลยนะครับผม แต่ไฟแลบทุกตัวละนะ ไฟมันแลบออกทุกตัวละ เหลือง โอเค เดี๋ยวผมก็ อ่ะ จะเปลี่ยนใหม่นะ ใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไปตามสเต็ปเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลย ครับตอนนี้ก็ใส่หัวเทียนกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หัวเทียนนะครับขันเข้าไปนะครับพอตึงมือนะครับผมพอตึงมือนะถ้าเอาแบบ ค่า torque นะครับผมถ้าเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับจะอยู่ที่สิบแปด นิวตันนะครับผม สิบแปด นิวตันเมตร ถ้าเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยนะแต่ก็ ถ้าแบบทั่วไปก็พอตึงมือพอนะครับผมนะโอเค ครับที่เหลือก็ประกอบกับตามเดิมได้เลยนะครับ ลืมไปนะครับมีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะตรวจสอบก็คืออ่ายางปลายคอยนะครับผมยางปลายคอย นะครับตรงนี้ก็สังเกตดูด้วยครับว่ามันมีอ่า มีรอยฉีกขาดหรือเปล่านะครับถ้ามีรอยฉีกขาดก็ควรเปลี่ยนนะครับ เพราะมันจะทำให้กระแสไฟนะครับรั่วออกมาได้นะครับผม นี่ตรงนี้ยางปลายคอยนะครับผมเรียกให้ถูกนะโอเค โอเค ประกอบกลับไปตามเดิมลุย ครับตอนนี้ก็ประกอบพวกคอยนะครับอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทกันดูนะครับผมนะแต่แผนจิ้งหรีดอะไรยังไม่ได้ประกอบนะครับเผื่อเกิดข้อผิดพลาดอะไรจะได้มาถอดออกดูอีกทีนะลุยกัน อึ๊บ โอเค ติดนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม อืม เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราก็ประกอบแผงจิ้งหรีดนะครับผมที่เหลือกลับเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผมนี่หัวเทียนเก่า ไม่ขว้างทิ้งนะอันนี้ <laughs> ครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่อ่ายังไม่พร้อมเปลี่ยนนะครับก็ถ้าถอดออกมาแล้วก็สามารถใช้กระดาษทรายนะครับขัดทำความสะอาดพวกคราบคราบเขม่าออกนะครับผมแล้วก็ดูระยะเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวเล็กๆเนี่ยกับตัวอ่าเขี้ยวขั้วกาวด้านบนนะครับตัวเนี้ย นะครับปรับระยะห่างอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่าว่าระยะมาตรฐานมันเท่าไหร่นะครับถ้ามันห่างเกินนะครับก็ให้กดนะครับกดตัวกาวข้างบนน่ะ ตอกมันลงนะครับเพื่อให้ระยะเนี่ยครับระหว่างตัวเขี้ยวกับตัวกาวข้างบนนะมันได้มาตรฐานนะครับก็สามารถปรับตั้งแล้วก็ใช้ไปได้นะครับผม ที่จริงก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกอาการนะครับก็คือเครื่องเริ่มสะดุดนะครับไอ้อย่างนั้นถึงค่อยเปลี่ยนก็มีนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามระยะมันนะครับแต่ผมก็เพื่อความสบายใจนะครับก็เปลี่ยนตามระยะมันก็จะโอเคกว่านะครับปลอดภัยนะสบายใจใช้ยาวๆนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามในเพจใน Facebook กันด้วยนะครับนี่ ก็มีแจกของรางวัลครับเป็นโอลิงนะครับผมกับกรองสแตนเลสหัวฉีดนะครับหัวฉีดเบนซินนะก็ไปร่วมทำกิจกรรมกันในเพจนะครับเพียงถ่ายรูปท่านนะครับแล้วก็โพสต์นะแค่นั้นเองง่ายๆนะครับผมรับกันไปนะเราจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามดูกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know.